แล้วโรคหัวใจเนี่ยมีหลายประเภทมากเลยนะครับโรคหัวใจมีกี่ชนิดกันล่ะครับ ก่อนอื่นครับโรคหัวใจเนี่ยมีหลายชนิดมากๆเลยนะครับแบ่งเป็นชนิดใหญ่ๆได้ดังนี้ครับหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจอันนี้เราเจอกันเยอะถูกไหมครับมีปัญหาที่หลายคนมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจตีบหลอดเลือดหัวใจตันนะครับแล้วบางคนก็เสียชีวิตนะครับอย่างล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้ดารานะครับสาวสวยถูกไหมครับที่เป็นโรคไตด้วยเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วก็หยุดหายใจครับหัวใจวายเฉียบพลันขึ้นมาครับอาจจะเป็นจากภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจร่วมด้วยก็ได้นะครับสองครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจครับกล้ามเนื้อหัวใจพิการหรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากไวรัสนะครับเยอะแยะเลยนะครับอันที่สามครับโรคลิ้นหัวใจพิการนะครับจากไข้รูมาติกครับ ไข้รูมาติกนะครับได้ยินคุ้นๆบางคนบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนรูมาตอยไหมนะนะครับไม่เหมือนนะครับรูมาตอยเนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับข้อครับจะมีอาการไข้มีการอักเสบมีอาการปวดบริเวณข้อแต่ไข้รูมาติกเนี่ยครับเขาเป็นโรคที่มีการอักเสบติดเชื้อครับที่ตัวหัวใจโดยตรงครับเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ สี่ครับโรคลิ้นหัวใจอักเสบ จากการติดเชื้อครับอันนี้ก็จะเจอกันนะครับเมื่อก่อนเจอกันมากเลยหลังๆเจอน้อยลงครับห้าครับโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะครับสุดท้ายครับหกโรคหรือความพิการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหัวใจครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอันกันครับ อันแรกครับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับเรื่องนี้ครับมันมีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่เส้นเลือดหัวใจครับที่เขาไปเลี้ยงตัวหัวใจเนี่ยมันมีการตีบการตันนะครับมันจะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจนะครับที่เขาต้องอาศัยอาหารและออกซิเจนมาจากเส้นเลือดเหล่านี้ครับมันก็เลยจะเกิดมีปัญหาขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับถ้าหลอดเลือดหัวใจตีบหรือตันขึ้นมาเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจก็จะขาดอาหารและออกซิเจนนั่นคือสาเหตุที่หลายๆคนครับมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับมีอาการเหนื่อยนะครับมีอาการรุนแรงนะครับหัวใจวายได้นั่นเองนะครับทำให้การทำงานของหัวใจเราเนี่ยมันจะแย่ลงไปเลยถ้ามันมีภาวะการตีบการตันครับหัวใจเนี่ยไม่สามารถสูบฉีดโลหิตเนี่ยไปเลี้ยงร่างกายได้ตามปกติเกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยคุณหมอเขาก็ต้องทำเรียกว่าการทำบายพาสครับแต่ปัจจุบันนี้การแพทย์เจริญขึ้นมากเลยนะครับเขาใช้วิธีเรียกว่าการ ฉีดสีนะครับแล้วก็ใส่นะครับที่เขาเรียกว่าบอลลูนนะครับเคยได้ยินกันใช่ไหมครับทำบอลลูนหัวใจนะครับเขาจะใส่นะครับลูกบอลลูนเล็กๆครับไปขยายหรือไปถ่างบริเวณที่ตีบครับถ้าในรายที่ตีบมากคุณหมอกลัวจะตีบซ้ำเนี่ยท่านก็จะใส่นะขดเอ่อลวดนะครับที่เป็นเหล็กนะครับที่เป็นสแตนเลสเนี่ยหรือเป็นแพลตินัมนะครับใส่ลงไปตรงเส้นเลือดหัวใจตรงนั้นเพื่อทำให้มีการถ่างของเส้นเลือดบริเวณนั้นไม่ให้เกิดการเป็นซ้ำได้อีกนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมักเกิดเวลาออกกำลังกายครับมันโรคกล้ามเนื้อหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยมันไม่ค่อยแสดงอาการนะครับมันจะแสดงอาการเมื่อมันตีบเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้กิจกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยที่มากกว่าปกติบางคนก็ไม่รู้ครับงั้นก็จะรู้ตอนที่ออกกำลังกายนะครับตอนที่ขึ้นบันไดนะครับตอนที่เร่งรีบเดินไวๆเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายนะเงี้ยเป็นอาการเตือนว่าอาจจะมีภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบก็ได้นะครับยิ่งหัวใจต้องการอาหารและออกซิเจนมากกว่าปกติเนี่ยเมื่อพักอาการนะครับหายไปเนี่ยอาจจะแบบหายไปเป็นเวลาเป็นนาทีนะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นหลายๆนาทีก็ได้นะครับอาการเจ็บอกอาการเหนื่อยอาการต่างๆเนี่ยถึงจะกลับมาเป็นปกติได้นะครับแล้วก็ถ้ากรณีที่หัวใจตีบตันหลอดเลือดหัวใจตีบตันเนี่ยจนทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับพวกนี้ครับเลือดก็ไม่สามารถสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจนะครับหรือร่างกายส่วนอื่นๆได้เพราะหัวใจมันเริ่มทำงานไม่ไหวแล้วเพราะไม่มีเลือดมาเลี้ยงนั่นเองนะครับทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยทำงานน้อยลงมากๆนะครับอาการพวกนี้ก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะมีกล้ามเนื้อหัวใจตายถูกไหมครับบางคนอาการจะเจ็บอกนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยไม่หายนะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นหลายๆชั่วโมงเลยนะครับบางคนเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาวะกรดไหลย้อนนะครับมีภาวะแน่นหน้าอกไม่คิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจก็เลยไม่ได้ไปตรวจนะครับฉะนั้นถ้ามีอาการแบบนี้ครับต้องไปพบคุณหมอโรคหัวใจนะครับลองตรวจดูครับในปัจจุบันนี้การตรวจง่ายมากๆมีหลายวิธีครับทั้งการตรวจคลื่นหัวใจนะครับการตรวจเอ็กซเรย์การทำเอ็กโคนะครับหรือว่าการทำอัลตรา ซาวด์ของหัวใจรวมทั้งการฉีดสีดูนะครับเส้นเลือดของหัวใจว่ามีปัญหาหรือไม่นั่นเองเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานนานเกิน ไปนะครับก็จะเกิดอาการหัวใจวายขึ้นมาได้ครับ อาการที่สำคัญที่เราพบก็คือส่วนใหญ่ผู้ป่วยมาหาแพทย์ด้วยอาการจุกแน่นหน้าอกเป็นอาการนำเห็นไหมครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นอาการโรคกระเพาะเข้าใจว่าเป็นอาการโรคกรดไหลย้อนแต่จริงๆแล้วเป็นอาการโรคหัวใจขาดเลือดครับแล้วก็ไม่น้อยที่ป่วยไม่มีอาการเลยนะครับอย่างที่บอกครับเพราะว่าอาการที่จะเป็นเนี่ยมันจะต้องมีการตีบตันเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปฉะนั้นหลายๆคนนะครับไม่มีอาการและไม่เคยออกกำลังกายหนักก็เลยไม่ได้มีอาการแสดงออกมาให้เห็นเลยครับแต่บางคนเนี่ยมาหาแพทย์ด้วยอาการแน่นยอดอกคล้ายโรคกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะอาหารเหมือนที่บอกครับอาการพวกนี้เจอเยอะมากเลยแล้วก็พอคุณหมอตรวจดูแล้วอ้าวไม่ได้มีอาการของกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะเลยเหมือนอาการโรคหัวใจก็เลยส่งคุณหมอโรคหัวใจดูแลต่อนั่นเองครับบางรายครับมาด้วยอาการแทรกซ้อนแล้วนะครับเช่นมีอาการหอบเหนื่อยนะครับจากหัวใจวายหรือว่าภาวะเกิดเลือดคั่งนะครับในปอดขึ้นมาหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับรวมทั้งอาจเสียชีวิตก่อนมาพบแพทย์ก็ได้นะครับอันนี้น่าเสียใจมากๆเพราะว่ากว่าจะรู้ตัวนะครับก็เสียชีวิตไปก่อนแล้วนั่นเองฉะนั้น ข้อสำคัญคือเมื่อไหร่ที่เรามีอาการนะครับแล้วไม่มั่นใจครับเราจะต้องรีบไปตรวจนะครับว่าเรามีอาการของเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดหรือไม่นั่นเองนะครับ อันที่สองครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจพิการหรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากไวรัสครับอันนี้ครับอาจจะเป็นตั้งแต่กำเนิดก็ได้หรือเกิดจากภายหลังก็ได้นะครับบางคนเนี่ยเกิดมาปกติดีไม่ได้มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจพิการหรืออักเสบครับแล้วก็มาเป็นทีหลังแต่ น้องๆบางคนก็โชคร้ายครับเป็นมาแต่กำเนิดเลยก็มีครับในพวกที่เป็นภายหลังเนี่ยชนิดที่พบมากที่สุดคือกล้ามเนื้อหัวใจพิการโดยไม่ทราบสาเหตุอีกต่างหากครับอยู่ดีๆกล้ามเนื้อหัวใจก็เกิดความพิการขึ้นมาเฉยๆครับถ้าเราแบ่งชนิดจะแบ่งออกเป็นสามชนิดก็คือชนิดกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติอันนี้เวลาตรวจคุณหมอก็จะตรวจได้ง่ายครับเพราะเห็นชัดเจนว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยหนาขึ้นมาครับชนิดที่สองเนี่ยครับชนิดกล้ามเนื้อหัวใจพิการขยายตัวไม่ดีเท่าปกติครับจากโรคบางชนิดที่เข้าไปแทรกในกล้ามเนื้อหัวใจครับคือกล้ามเนื้อเนี่ยพูดง่ายๆคือมีการบีบตัวไม่ดีนะครับไม่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย หนาขึ้นหรืออะไรนะครับแต่มีการบีบตัวของเอ่อภาวะของหัวใจไม่ดีทำให้บางคนเนี่ยมาด้วยภาวะความดันโลหิตสูงภาวะความดันโลหิตต่ำกว่าปกติก็ได้นะครับในบางรายนะครับชนิดของกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยไม่หนาครับแต่หัวใจขยายตัวโตขึ้นบีบตัวได้ไม่ดีเท่าปกติก็ได้เช่นเดียวกันครับฉะนั้นอาจจะมาแบบที่หนาตัวหรือไม่หนาตัวได้หมดหน้าที่ของเราคือถ้ามีอาการผิดปกติไปพบคุณหมอครับให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยนะครับว่าเราเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจพิการหรือไม่ครับ อาการสำคัญนะครับที่มาคือมักจะมาอาการด้วยเหนื่อยง่ายครับโดยเฉพาะการขึ้นลงบันไดเดินไกลๆครับและมีอาการเหนื่อยง่ายเนี่ยต้องนึกถึงว่าอาจจะมีภาวะนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นมากเนี่ยบางคนมีอาการบวมนะครับและเหนื่อยหอบจะบวมบริเวณเท้านะครับบริเวณหน้าแข้งลงไปสองข้างเลยนะครับกดบุ๋มนะครับกดแล้วแป๊บหนึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับโรคของกล้ามเนื้อหัวใจนี้ไม่ทราบสาเหตุที่เป็นเหมือนที่บอกครับเจอเยอะที่สุดเลยคือไม่รู้ต้นเหตุนะครับแต่บางครั้งอาจจะพบตามหลังกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับจากไวรัสบางชนิดครับหรือเกิดภายหลังการได้รับสารพิษนะครับเช่นบางคนเนี่ยไปรับโคบอลต์นะครับหรือไปรักษามะเร็งครับทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีการอักเสบอย่างรุนแรงนะครับและทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจนะครับอ่อนล้าหรืออักเสบตามมาได้นั่นเองนะครับ ข้อสามครับโรคลิ้นหัวใจพิการจากไข้รูมาติกเหมือนที่บอกครับมันคืออะไรไข้รูมาติกครับมันคือนะครับความพิการของลิ้นหัวใจนะครับมีสองแบบก็คือหนึ่งทำให้เกิดลิ้นหัวใจตีบสองทำให้ลิ้นหัวใจรั่วครับโดยมาจากไข้รูมาติกเหมือนที่บอกครับพูดง่ายๆคือมีการอักเสบนะครับหรือการติดเชื้อไปที่ลิ้นหัวใจนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องโรครูมาตอยด์นะครับอันนั้นเกี่ยวกับข้อ รูมาติกเนี่ยครับจะเป็นไข้ติดเชื้อหรือการอักเสบของลิ้นหัวใจเป็นหลักนั่นเองนะครับสาเหตุก็คือนะครับมักจะเป็นในเด็กๆครับช่วงที่อยู่ในโรงเรียนอายุประมาณ ห้าถึงสิบสอง ปีนะครับเกิดตามหลังการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับที่ชื่อว่าสเตปโตคอคคัสครับแล้วมักจะมีการติดเชื้อในช่องปากนะครับในรายที่มีฟันผุในรายมีเหงือกอักเสบครับพวกนี้ครับมันจะมีการติดเชื้อนะครับไปที่ลิ้นหัวใจได้นะครับนอกจากการเป็นหนองที่เราเล่าให้ฟังแล้วนะครับเป็นหนองทะลุเข้าไปในช่องปอดรุนแรงนะครับในบางรายนะครับอาการติดเชื้ออาการอักเสบหายดีแต่มันไปเกิดผลแทรกซ้อนที่ลิ้นหัวใจของเราได้ครับร่างกายเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันต่อเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากเหล่านั้นแล้วภูมิต้านทานเหล่านั้นนะครับมันจะเป็นชนิดที่เราเรียกว่าภูมิไวเกินไปครับมันจะมีผลต่อเนื้อเยื่อหัวใจปกติด้วยลิ้นหัวใจปกติด้วยก็อาจจะทำให้ลิ้นหัวใจเราเนี่ยมีภาวะการตีบหรือภาวะการตันนะครับหรือภาวะเอ่อการมีปัญหากับลิ้นหัวใจได้นะครับซึ่งอันนี้มาสาเหตุเริ่มต้นจากการติดเชื้อในช่องปากเป็นสาเหตุหลักนั่นเองนะครับผู้ป่วยจะมีอาการอะไรบ้างนะครับจะมีไข้ครับเพราะพวกนี้มีการติดเชื้อนะครับในช่องปากมาก่อนแล้วก็ติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจครับมีไข้นะครับบางครั้งมีปวดข้อด้วยมีข้อบวมด้วยนะครับมีผื่นที่ผิวหนังและเกิดหัวใจอักเสบขึ้นได้นะครับต่อมาถ้าเป็นนานๆไม่ได้รักษาไม่ได้ทานยาปฏิ ชีวนะไม่ได้ไปพบแพทย์นะครับอาการลิ้นหัวใจอักเสบเรื้อรังนะครับก็จะตามมาครับในที่สุดก็เกิดภาวะลิ้นหัวใจพิการอาจจะเกิดภาวะตีบหรือรั่วตามมานั่นเองนะครับหลักการรักษาโดยทั่วไปนะครับเขารักษาอย่างไรนะครับแพทย์จะเริ่มใช้ยาก่อนเลยนะครับเพื่อประคับประคองอาการของคนที่มีปัญหาลิ้นหัวใจรูมาติกครับแต่ถ้านะครับการทำงานของหัวใจเสื่อมลงถึงระดับที่ผู้ป่วยเริ่มมีอาการหัวใจวายนะครับต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะครับหรือซ่อมลิ้นหัวใจครับเพราะว่าแสดงว่ามันเกิดการรั่วนะครับหรือการส่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงไม่ดีครับในตัวหัวใจของเราคุณหมอก็จะดูว่ามันจะทำยังไงดีบางคนเป็นไม่มากนะครับก็ใช้วิธีการซ่อมแซมลิ้นหัวใจนะครับในรายที่เป็นมากๆนะครับก็ใช้วิธีการเรียกว่าการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเคยได้ยินใช่ไหมครับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนี่ยเขาก็จะใส่ลิ้นหัวใจเทียมครับลงไปทำงานแทนนะครับลิ้นหัวใจปกติก็จะทำให้คนเหล่านี้อาการดีขึ้นนะครับถ้าเป็นลิ้นหัวใจตีบนะครับการใช้ยานะครับได้ผลน้อยกว่าลิ้นหัวใจรั่วนะครับเมื่อลิ้นหัวใจตีบถึงระดับที่มีอาการนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับต้องทำการผ่าตัดขยายลิ้นหัวใจหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจส่วนในรายลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยบางทีการกินยานะครับประคับประคองไปเนี่ยก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องผ่าตัดก็ได้นะครับ ที่น่าสนใจคือในปัจจุบันนี้เราพบกลุ่มโรคนี้น้อยลงเหมือนที่บอกครับเนื่องจากว่าเราใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับการติดเชื้อต่างๆนะครับในช่องปากที่ลิ้นหัวใจเราเนี่ยเลยเกิดน้อยลงนะครับเรากินยาได้มากขึ้นเราพบแพทย์ได้ไวขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนครับเราปล่อยให้มีฟันผุนะครับเหงือกอักเสบจนกระทั่งมันมีการติดเชื้อลุกลามไปที่ลิ้นหัวใจแล้วบางคนเป็นนานๆเราก็ยังไม่ได้รับการรักษาแต่ปัจจุบันนี้ครับกระบวนการรักษาดีขึ้นการเป็นโรคนี้ก็พบน้อยลงนั่นเองนะครับ ข้อสี่ครับโรคลิ้นหัวใจอักเสบจากการติดเชื้อนะครับอันนี้เป็นการติดเชื้อของตัวลิ้นหัวใจโดยตรงนะครับข้อรูมาติกเนี่ยมันเป็นภาวะภูมิต้านทานที่มันทำงานเกินแล้วมันไปจัดการกับเนื้อเยื่อหัวใจแล้วก็ลิ้นหัวใจแต่อันนี้ครับมันเกิดจากการติดเชื้อครับส่วนใหญ่มักมีการผิดปกติของลิ้นหัวใจเดิมอยู่ก่อนแล้วนะครับเช่นมีลิ้นหัวใจพิการนะครับจากไข้รูมาติกแล้วมันมีการติดเชื้อซ้ำลงไปอีกเห็นไหมครับฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคืออย่าปล่อยให้เราเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับหัวใจหรือลิ้นหัวใจเพราะพอเป็นแล้วครับโอกาสที่จะโดนซ้ำเติมนะครับโดยภาวะการติดเชื้อเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเลยนะครับการอักเสบทำให้รูปร่างของลิ้นหัวใจเนี่ยผิดปกติไปนะครับแล้วก็ทำให้เชื้อแบคทีเรียนะครับในกระแสเลือดเนี่ยจากสาเหตุใดๆก็ตามเช่นบางคนนะครับแค่เป็นริดสีดวงทวารอักเสบนะครับบางคนไปทำฟันมาเช่นอุดฟันถอนฟันครับเชื้อแบคทีเรียพวกนี้สามารถเกาะติดกับลิ้นหัวใจที่มีความผิดปกติได้ง่ายนะครับและลุกรานนะครับไปทำลายลิ้นหัวใจทำให้เกิดลิ้นหัวใจเราเนี่ยอักเสบได้นะครับหลักสำคัญคือก็อย่าปล่อยให้มีการติดเชื้อในร่างกายครับเมื่อไหร่มีการติดเชื้อในร่างกายต้องรีบพบแพทย์ต้องรีบทานยาปฏิชีวนะหรือต้องหาผลิตภัณฑ์นะครับในการกระตุ้นภูมิต้านทานของเราเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้อนขึ้นมานั่นเองนะครับผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมาพบแพทย์ด้วยอาการอะไรครับไข้หนาวสั่นครับเพราะว่ามีอาการติดเชื้อนะครับมีอาการของการติดเชื้อในกระแสเลือดในบางรายที่มีอาการไข้หนาวสั่นนานๆครับตรวจหมดแล้วนะครับไม่เจอครับบางคนที่คิดว่าไข้หนาวสั่นอาจจะเป็นจากภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบมีการติดเชื้อในท่อไตหรือไตครับปรากฏว่าตรวจเช็คหมดแล้วไม่มีครับในรายเหล่านั้นเนี่ยครับคุณหมอบางทีอาจจะต้องสงสัยว่ามีการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจครับเขาอาจจะต้องส่องกล้องเข้าไปนะครับไปตัดชิ้นเนื้อที่ลิ้นหัวใจเนี่ยมาส่งตรวจนะครับก็จะรู้ว่ามีการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจจริงหรือบางทีก็เอาเลือดเนี่ยครับไปเพาะเลือดไปเพาะเชื้อที่เขาเรียกว่าไอ้เพาะเชื้อจากกระแสเลือดก็จะเจอครับว่ามีการติดเชื้อของเอ่อในกระแสเลือดเราอันนี้ก็จะวินิจฉัยสาเหตุได้ว่ามาจากอะไรนะครับ บางคนรุนแรงครับมาด้วยอาการอัมพาตของสมองครับเพราะว่าไอตัวที่มันเกิดการอักเสบที่ตัวหัวใจหรือลิ้นหัวใจเนี่ยครับมันหลุดไปครับไปอุดกั้นเส้นเลือดบริเวณสมองทำให้เกิดภาวะอัมพาตของสมองมาด้วยแขนขาขาดเลือดหรือแขนขาชานะครับเกิดจากการที่เศษก้อนเนื้อนะครับบริเวณลิ้นหัวใจเนี่ยมันหลุดนะครับบางคนไปอุดตันที่อื่นๆเช่นไปอุดตันที่ไตครับทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันขึ้นมาก็ได้บางคนไปอุดกั้นที่ขาครับเกิดภาวะเส้นเลือดที่ขานะครับอุดตันบางคนอุดกั้นที่สมองก็เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตตามที่บอกให้เล่าให้ฟังนั่นเองครับหรือบางคนรุนแรงครับมาด้วยภาวะหัวใจวายเลยนะครับมีเลือดคั่งจากกล้ามเนื้อหัวใจหรือลิ้นหัวใจถูกทำลายได้ถ้ามีอาการติดเชื้ออย่างรุนแรงนั่นเอง ข้อห้าครับโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดครับอันนี้ครับมีได้หลายแบบเลยนะครับตั้งแต่ผนังกั้นหัวใจรั่วนะครับเหมือนรูปอันนี้ครับผนังกั้นหัวใจห้องล่างเห็นไหมครับมันทะลุเข้าหากันครับห้องซ้ายกับห้องขวาครับมันเกิดการทะลุเข้าหากันทำให้เด็กนะครับมีอาการต่างๆหลายๆอย่างเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยรุนแรงครับไม่มีผนังกั้นหัวใจตรงนี้เลยครับหายไปเลยทั้งหมดเลยนะครับคุณหมอต้องเข้าไปผ่าตัดทำผนังหัวใจเทียมให้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีลิ้นหัวใจตีบนะครับแต่กำเนิดหรือลิ้นหัวใจรั่วแต่กำเนิดก็เกิดขึ้นได้นะครับเด็กพวกนี้จะมีอาการเหนื่อยง่ายตัวเขียวนะครับทำให้เห็นชัดเลยนะครับอาการครับแตกต่างไปตามชนิดของความพิการครับมีตั้งแต่ตัวเล็กไม่เจริญเติบโตฉะนั้นเด็กๆน้องๆที่กินอาหารเก่งไม่โตนะครับคุณหมอก็จะสงสัยก่อนเลยว่าเป็นพยาธิหรือเปล่านะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่านะฉะนั้นใครมีลูกๆหลานๆที่ไม่ค่อยโตนะครับพาไปให้คุณหมอเช็คนิดนึงบางคนมีปัญหาเรื่องของ หัวใจพิการแต่กำเนิดซ่อนอยู่ครับหรือบางคนนะครับมีภาวะทางเดินหายใจอักเสบง่ายนะครับมีอาการเขาเรียกว่าหอบหืดเนี่ยครับเป็นประจำได้เลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นอาการแสดงของโรคหัวใจก็ได้ครับหรือบางคนเนี่ยหอบเหนื่อยนะครับอาจจะเป็นในเด็กหรือในผู้ใหญ่ก็ได้นะครับจนไปถึงบางคนเนี่ยมีอาการตัวเขียวนะครับเพราะว่าออกซิเจนที่ไปเลี้ยงนะครับตัวหัวใจไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยลดน้อยลงนะครับมาด้วยอาการตัวเขียวเห็นชัดเลยหรือบางคนเนี่ยมาด้วยอาการแบบไม่เขียวก็ได้นะครับมีแค่อาการหอบเหนื่อยอย่างเดียวเพราะเป็นอย่างไม่มากครับอาการเขียวก็เลยไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราสงสัยดีที่สุดก็คือพบคุณหมอให้คุณหมอตรวจเช็คให้เรานั่นเองนะครับ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดที่พบบ่อยที่สุดครับเป็นอะไรก็คือผนังกั้นหัวใจห้องล่างรั่วเหมือนที่ผมให้ดูนั่นเองนะครับอันนี้ครับเป็นภาวะที่เจอเจอเยอะมากๆเลยนะครับทางการแพทย์เรียกว่า ventricular septal defect นะครับรูที่ผนังหัวใจห้องล่างนะครับโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยส่วนใหญ่รักษาให้หายได้ด้วยการผ่าตัดครับคุณหมอก็จะรอเวลานิดนึงนะครับให้น้องโตขึ้นนิดนึงมีน้ำหนักตัวนะครับ ดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับคุณหมอก็จะนัดผ่าตัดให้ซ่อมแซมนะครับไม่รอจนโตนะครับรอแค่แบบน้ำหนักอาจจะประมาณสักสิบกิโลอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอที่จะดูแลตัวเองได้บ้างคุณหมอก็จะรีบผ่าตัดเพราะว่ายิ่งผ่าตัดได้เร็วร่างกายก็จะซ่อมแซมตัวเองได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ครับกลุ่มที่เป็นผนังกั้นหัวใจรั่วนะครับมีการใช้เครื่องมือนะครับที่เขาเรียกว่า Closure Device ครับหมายความว่าไงเขาไม่ต้องผ่าตัดเข้าไปเย็บซ่อมครับเขาสอดนะครับไอ้เครื่องมือเนี่ยเข้าไปที่ตัวเส้นเลือดนะครับเข้าไปที่หัวใจครับแล้วก็เอาคล้ายๆเป็นเหมือนเรา ปะ เอ่อรูรั่วของยางรถยนต์นั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เลยครับมันจะเป็นแผ่นที่ไปแปะปิดนะครับบริเวณที่เรารั่วตรงนี้ครับเป็นเครื่องมือนะครับไปปิดอุดให้มันแบบไม่รั่วนะครับฉะนั้นการทำผ่าตัดแบบนี้ข้อดีก็คือ เจ็บตัวน้อยนะครับฟื้นตัวไวนะครับแล้วผลที่ได้เนี่ยก็ดีมากๆเลยปัจจุบันนี้ วิทยาการทางการแพทย์ก็ก้าวหน้าถึงขนาดขั้นที่ว่าไม่ต้องผ่าตัดนะครับใช้เครื่องมือเข้าไปช่วยได้แล้วนะครับ หกครับโรคหรือความพิการอื่นๆที่เกี่ยวกับหัวใจครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาการหัวใจวายนะครับมีเลือดคั่งในปอดนะครับภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับหรือบางคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเห็นไหมครับก็เป็นอาการหนึ่งที่เกี่ยวกับหัวใจเรานะครับหรือโรคของต่อมไร้ท่อเช่นบางคนเป็นคอพอกเป็นพิษนะครับเนื้องอกของต่อมใต้สมองครับมีอาการแสดงที่บริเวณหัวใจได้นะครับหรือภาวะขาดสารอาหารบางอย่างครับเช่นขาดวิตามิน บี ครับทำให้เกิดอาการของโรคหัวใจจากภาวะขาดวิตามิน บี ได้นะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเป็นที่เราบอกว่าเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจนะครับมันเป็นได้หลายแบบเลยตั้งแต่ตัวลิ้นหัวใจนะครับเยื่อหุ้มหัวใจกล้ามเนื้อของหัวใจนะครับและการอักเสบนะครับการอ่อนแรงการติดเชื้อนะครับได้หมดเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการที่เราเป็นโรคหัวใจฉะนั้นถ้าเราครับไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาบอกเป็นโรคหัวใจเนี่ยเราควรสอบถามเขาให้ชัดครับว่าเป็นโรคหัวใจชนิดไหนนะครับเป็นอะไรแน่เพราะกระบวนการในการดูแลนะครับกระบวนการในการรักษาเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วก็จะได้ชี้แจงนะครับแนะนำผลิตภัณฑ์ได้ตรงจุดประสงค์นะครับให้เขาทานกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่จริงๆนั่นเองนะครับ โรคความพิการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะครับยังมีโรคของเยื่อหุ้มหัวใจนะครับเช่นมีน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจนะครับเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเรื้อรังนะครับทำให้เยื่อหุ้มหัวใจหนาตัวผิดปกติบีบรัดหัวใจทำให้หัวใจเราเนี่ย บีบตัวได้ไม่ดีมีอาการเหนื่อยนะครับหรือบางรายนะครับมีหลอดเลือดพิการนะครับเช่นหลอดเลือดแดงใหญ่ในช่องอกตีบนะครับหรือโป่งพองนะครับก็เป็นไปได้นะครับพวกนี้ถ้าทิ้งเอาไว้นะครับถ้าเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ในช่องอกเนี่ยโป่งพองเนี่ยเหมือนระเบิดเวลาครับทิ้งทิ้งไว้วันดีคืนดีเขาแตกโป๊ะนะครับเลือดทั้งตัวนะครับก็จะออกมาอยู่ในช่องอกคนไข้มักจะเสียชีวิตการรักษามักจะไม่ทัน ถ้าคุณหมอเจอว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจโป่งพองนะครับก็จะดูครับถ้าอาการนะครับโป่งพองมากเกินกว่าห้าเซนขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนัดผ่าตัดนะครับรักษาไม่ทิ้งเอาไว้เพราะเหมือนระเบิดเวลาที่ค่อนข้างอันตรายนั่นเองนะครับอาการของโรคล่ะครับโรคเหล่านี้ทำให้เกิดอาการผิดปกติทางหัวใจโดยตรงนะครับอาจตรวจพบโรคหัวใจโตก็ได้นะครับหรืออาจจะตรวจพบอาการหัวใจวายนะครับเลือดคั่งก็ได้นะครับหรือเกิดอาการอื่นๆที่เป็นอาการเฉพาะของโรคนั้นๆก็ได้เช่นคนที่เป็นโรคคอหอยพอกอักเสบหรือว่าเอ่อไฮเปอร์ไทรอยด์อย่างนี้ครับอาจจะมาด้วยอาการอื่นๆเช่นตาโปนกินจุกนะครับกินจิบนะครับน้ำหนักลดลงแล้วก็มีอาการของโรคหัวใจแสดงให้เห็นด้วยนั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องแหละครับถ้าเราจะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยมาช่วยในการดูแลโรคหัวใจเนี่ยอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยครับไฟเบอรี่ดีท็อกครับเพราะว่าการที่เรากินตัวล้างสารพิษนะครับมันจะได้ประโยชน์หลายเรื่องเลยข้อแรกคือล้างสารพิษนะครับโลหะหนักนะครับตกค้างอยู่ในร่างกายออกนะครับแล้วยังช่วยนะครับเป็นตัวพรีไบโอติกไปกระตุ้นโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ใหญ่เรานะครับให้มีการเจริญเติบโตเมื่อเขาเจริญเติบโตภูมิต้านทานของเราก็จะดีเมื่อภูมิต้านทานเราดีครับเขาก็จะจัดการกับการติดเชื้อนะครับในช่องปากนะครับในอวัยวะต่างๆได้ดีทำให้โอกาสที่จะติดเชื้อไปที่ตัวหัวใจหรือลิ้นหัวใจน้อยลงนั่นเองนะครับ ตัวคอลลาเจนพลัสครับเหมือนที่เคยเรียนให้ทราบคิดอะไรไม่ออกบอกคอลลาเจนครับคอลลาเจนเป็นอวัยวะที่ซ่อมแซมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยโดยเฉพาะหัวใจครับเขาซ่อมแซมได้ตั้งแต่เยื่อหุ้มหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจลิ้นหัวใจนะครับรวมทั้งเส้นเลือดนะครับของตัวหัวใจด้วยฉะนั้นคอลลาเจนพลัสจึงมีประโยชน์มากๆเลยทานครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งซองวันละ สองถึงสาม ซองนะครับเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยนำเอาไปเป็นวัตถุดิบในการซ่อมแซมตัวหัวใจทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันที่สามครับวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังครับแล้วยังช่วยร่างกายในการสังเคราะห์หรือสร้างตัวคอลลาเจนด้วยฉะนั้นการทานวิตามินควบคู่ไปด้วยเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของการ ต้านอนุมูลอิสระนะครับลดการติดเชื้อนะครับแล้วก็ช่วยการกระตุ้นนะครับในการสร้างคอลลาเจนนั่นเองนะครับ บูมดีแนคครับตัวบูมดีแนคเนี่ยเป็นตัวที่ทานเพื่อจะช่วยในการย้อนวัยนะครับช่วยในการต้านอนุมูลอิสระนะครับทำให้คนที่มีอาการไม่มากนะครับสามารถฟื้นฟูกลับมาได้เพราะว่าตัวบูมดีแนคเมื่อทานไปเนี่ยเราจะเกิดภาวะความสดชื่นคนที่เป็นโรคหัวใจส่วนมากจะมีอาการเหนื่อยนะครับหอบทำงานไม่ค่อยไหว งั้นการทานตัวบูมดีแนกเนี่ยก็จะได้เรื่องของพลังงานนะครับได้เรื่องของการย้อนวัยนะครับได้เรื่องของการฟื้นฟูทำงานควบคู่กับตัวไฟเบอรี่ดีท็อกคอลลาเจนพลัสและวิตามินซีนั่นเองนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมบูมทูธเพสเพราะเหมือนที่บอกว่าสาเหตุของโรคหัวใจหลายๆอย่างเลยมาจากภาวะฟันผุเหงือกอักเสบครับถ้าเราดูแลตั้งแต่ในช่องปากของเรานะครับไม่ให้ฟันผุไม่ให้เหงือกอักเสบไม่ให้เป็นต้นเหตุของโรคครับโอกาสที่จะเกิดการภาวะแทรกซ้อนไปที่ตัวลิ้นหัวใจนะครับเยื่อบุนะครับของหัวใจหรือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยก็จะเกิดน้อยลงนั่นเองฉะนั้นผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับเราก็สามารถเลือกใช้ตามความพอใจของเราหรือจะใช้ร่วมกันทุกตัวก็ได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามครับ